อ่ารอบนี้มาดูน้องเฟรมกระโดดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามลงมาเลย โอ้โห อ่าจมจมจม
ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้พวกเราอยู่ลานกางเต็นท์แก่งลานรักนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะพามาเล่นน้ำสนุกสนุกกันครับนะครับ
Okay.
แก่งลานรักเนี่ยมีอยู่ประมาณยี่สิบสอง ลานนะครับช่วงปลายปีนะน้ำจะน้อยหน่อยแต่น้ำที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้จะเป็นแก่งลานรักลานที่สิบหกเนี่ยครับ เดี๋ยวลุงพลจะ พาทุกคนมาเล่นสนุกสนุกกันนะครับผมคลิปนี้ ชิวๆครับ นี่ น้ำเย็นไหมน้องเฟรม เย็นอยู่ใช่ไหมโอเค น้ำก็จะ เป็นแก่งนะครับเป็นลำธารนะครับจนไปถึงด้านนู้นเลยครับนี่ครับตอนนี้พวกเราสามคนพ่อแม่ลูกก็มาอยู่ตรงลำธารแล้วนะครับ น้ำเย็นไหมเอาว่ายเลยลูกลุยไปเลยนี่ครับว่ายไปเลย อ่าเนี่ยครับ น้ำก็ไม่ลึกเกินไปและไม่ตื้นเกินไปนะเนี่ยครับลงได้ ได้ไหม โอ้โห เนี่ยครับ นี่ เป็นไงน้ำเย็นไหม เออ
สนุกอะสิ
โอเคสนุกละสิ ลำธารตรงนี้ครับสามารถเดินตรงนี้ไปได้เลยเพราะว่าเขาทำเป็นทางปูนให้พวกเราเดินไปเล่นนะครับแล้วก็ไม่ลื่นด้วยเพื่อความปลอดภัยนะควรจะใส่รองเท้ากันลื่นด้วยนะครับนี่
ฝั่งนี้เป็นปูน
อ่า
ฝั่งนี้เป็นปูนแต่
เขาคงจะทำให้ให้คนที่มาเที่ยวเล่นนะ
ใช่ ใช่ แต่ฝั่งนี้จะเป็นหิน
นะครับ ไหน
ฝั่งนี้จะเป็นหินล้วน
อ๋อใช่ น้องเฟรมพาเดินไปดูตรงโขดหินตรงนู้นสิ เดี๋ยวรอบนี้ให้น้องเฟรมพาพวกเราเดินไปตรงโขดหินด้านนู้นนะครับนี่ครับ
โอ้ยลื่น
นี่ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอ่งลำธารนะสามารถนั่ง ชิลๆนะครับซึมซับบรรยากาศของลำธารแล้วก็ชมนกชมไม้ไปได้เพลินๆเลยนะตรงนี้ เนี่ยครับ
ตรงนี้เขาทำเป็นหินแบบเป็นปูน
เป็นหิน
ใช่เดินได้ใช่
เล่นได้ ไม่ลื่นเนาะ
แต่ถ้าลงไปตรงนี้จะเป็นแบบหินที่เขาธรรมชาติ
อ๋อ
แต่อันนี้จะเป็นปูนที่เขาทำไว้
อ่ะหนูลองไปกระโดดน้ำไหม ทุกคนครับบนหินตรงนี้จะกระโดดน้ำได้นะอ่าเดี๋ยวให้น้องเฟรมกระโดดลงมาเลยอ่าน้องเฟรมหนึ่งสองสามน่า เก่งมากลูกน้ำเย็นสบายดีเนาะ เออ นะครับจุดตรงนี้นะ ลำธารตรงลานสิบหกของแก่งลานรักเนี่ยจะเล่นน้ำหินตรงนี้ครับกระโดดน้ำได้นะเพราะว่าน้ำลึกพอสมควรครับแต่เด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะผู้ปกครองควร ใส่ชูชีพให้น้องๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ นะครับทุกคนเนี่ยครับจะมีแก่งน้ำล้นนะครับนี่ สามารถนั่งชิลๆได้โอ้บรรยากาศดีมากครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนตรงนี้ มีร่มไม้นะครับบังแดดเล่นได้ทั้งวันนะครับไม่ร้อนแดดนะครับ ใครมาแก่งลานรักนะครับ ลำธารจุดแก่งลานกลางเต็นท์ลานที่สิบหกเนี่ยลุงพลก็แนะนำเลยนะโอ้ตอนนี้แม่น้อยนอนสบายเลย ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงพลกับน้องเฟรมจะกระโดดน้ำให้ทุกคนดูนะไปเลยครับผมเฮ้ อ่ามา
โอ้ยย
อ่ะมาขึ้นมาลูก
โอ้ย
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ดูสิจะขึ้นได้ไหมโอ้ยลื่นลื่น
เอ้ยเหยียบด้านข้างเหมือนที่แม่บอกสิ
เหยียบด้านข้าง ปึ๊บ อ่ะกระโดดพร้อมกันนะ
โอเค
กระโดดแล้วนะหนึ่งสองสาม
ว้าว โอ้ยโดดละว่ายเลยโดดละว่ายเลยเหรอ
โอ้โห น้ำเย็นมาก
ว้าว
โอ้ตรงนี้เล่นสนุกมากครับทุกคน
พ่อจะโดด
เดี๋ยวรอบนี้ลุงพลโชว์เดี่ยวนะน้องๆแหม
ว้าว
จะตีลังกาได้หรือเปล่าดูรอบนี้ หนึ่งสองสาม
ว้าว เป็นไงหลังดอก
ยังรอดยังรอด เย้ อ่ะดำน้ำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ปิดปิดแล้วใช่ไหมจุ๊บ
สนุกมากทุกคนครับเดี๋ยว พ่อพลจะกระโดดน้ำเล่นอีกหนึ่งทีนะครับ หนึ่งสองสาม ว้าว มาเล่นน้ำมันก็ต้องกระโดดน้ำนะ จะได้สุดใช่ไหมลูกอ่า อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะลองลุยไป อีกฝั่งหนึ่งของ นี่นะครับอ่ะป่ะโอเคว่ายตามคุณแม่ไป นี่ครับตรงนี้ก็จะมีแก่งน้ำล้นนะครับ ที่ทาง เจ้าที่แก่งลานรักครับทำไว้ นะครับทำให้คนมาเที่ยวเนี่ย มี ลำธารน้ำไหลแบบนี้เล่นครับ เนี่ยครับผมโอ้โหแม่น้อยนอนสบายเลยลูก โอ้โห โอ้ยโอ้ยพ่อลื่น <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โห นู่นตะกี้นี้ลุงพลอยู่ฝั่งนู้นนะอ่า โอ้โหตอนนี้ แม่ลูกก็สนุกกันใหญ่ครับ ส่วนไปตรงนู้นก็ไปได้นะครับแต่ น้ำมันค่อนข้างตื้นแล้วครับแล้วก็พวกพวกสาหร่ายและตะไคร่ค่อนข้างเยอะนะ น้องเฟรมนี่มีปลาด้วยมีปลาด้วย นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เดี๋ยวพ่อจะเอากล้องจุ่มน้ำนะ ถ่ายรูป ถ่ายคลิปปลาใต้น้ำ โอ้โห ปลา น้ำใสเห็นตัวปลาเลยแม่น้อย เหรอ โอเคอะไรครับ กลับฝั่งนู้นอ่ะปลาแม่น้อยน้องเฟรมบอกกลับฝั่งเดิมแล้ว อ่ะ อ้าวแม่น้อยแกล้งน้องเฟรมซะแล้วโอ้โหอาสาดน้ำเข้าไปสาดน้ำเข้าไป โอ้สนุกกันใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวคลิปนี้เราจะตะลุย ลำธารเพื่อกลับจุดเดิมนะครับ อ่าว่ายไปเลยลูก
เอาว่ายไปเลย
อ่านี่ครับ
โอเค เอาว่ายไป แม่ไปด้วย
แม่น้อยรอพ่อด้วย ว้าว โอเค ครับน้องๆเคยเห็นแมงงองแงงไหมครับหรือแมงมุมน้ำเดี๋ยวลุงพลจะถ่ายแมงงองแงงให้น้องๆดูนะ นี่ครับ
กลับแล้วเดี๋ยวจะไม่สบายแล้วเดี๋ยว
นี่ครับคือแมงมุมน้ำ
เดี๋ยวไม่สบายนะ
เป็นไงบ้างครับน้องๆเห็นแมงมุมน้ำไหมอ่าเนี่ยแหละครับคือแมงมุมน้ำหรือแมงงองแงงนั่นเองไหนอะไรแม่แม่งมอะไรเจออะไรเนี่ย
กลมมาก เอาไปเล่นมาเก็บได้เลยนะไหนขอดูหน่อย
โอ้ โอ้โห เอ๊ะ
กลมไหม
กลมที่สุดเลยอ่ะ
กลมไหมกลมมากๆ
เออปกติ
สวยด้วย
ปกติจะเห็นแต่หินแบนๆนะที่ลำธาร
นี่ หาหิน
หาหินกลมกันครับอ่า
มาเก็บ
ตอนนี้พวกเราก็ทำกิจกรรม หาหินกลม
เก็บ กลม
เอาไปเล่นหมากเก็บกันเพลินๆนะครับตอนนี้ได้กี่
กลมไหม
ลูกแล้ว
ไม่บอกกลมนะลูก
กี่อันแล้วนะ
หนึ่ง มันไม่เท่ากันนะสี่
เออ สี่ได้สี่ก้อนแล้วนะครับ
นี่หาอีกหนึ่งก้อน
อ๋อ โอเค
หาหนึ่งก้อนเดี๋ยวหนูดำ เราจะหาได้ไหมดูสิ แม่หาหนึ่งก้อนเดี๋ยวหนูดำ
เจอไหมลูกเจอไหม เจอไหม น้องๆครับตอนนี้แม่น้อยก็หาหินกลมเพื่อจะมาเล่นหมากเก็บครบทั้งห้าลูกแล้วนะครับอ่า ไหนเล่นโชว์ดิเล่นโชว์ดิ
อาจจะได้กี่ลูกนะ
ปึ๊บ โอ้โหได้สามสุดยอดเดี๋ยวมาดูแม่น้อยอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะ
รอบนี้จะได้ไหม ได้กี่อัน
สามเหมือนเดิม
โอ้โห
อ่ะ
รอบนี้น้องเฟรมจะลองเล่นหมากเก็บดูบ้างนะครับ
ครั้งแรกเลย
หมากเก็บนี้น้องๆสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วมั้ง
แล้วก็
อ่ะ
ปัดหลังมือ
โอ้โหเละ ไม่ได้อะไรเลยโอ้
เลย
หล่นน้ำหมดเลยรอบนี้แม่น้อยขอแก้ตัวครับมาลุ้นกันว่าแม่น้อยจะได้เท่าไหร่ สถิติอยู่ห้าโอ้โหได้สี่ครับเพิ่มขึ้นโอ้สี่ก็เก่งแล้วแม่เยี่ยมเยี่ยม very good อ่ารอบนี้มาดูน้องเฟรมกระโดดน้ำอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามลงมาเลยโอ้โห อ่าจมจมจม <laughs> อ่าจับมือคุณพ่อจับมือพ่อ โอเคเก่งมากสนุกใหญ่ ติดใจนะเซติดใจไหม ทุกคนครับสำหรับคลิปเล่นน้ำลำธารแก่งลานรักที่สิบหกคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มารับชมคลิปของพวกเรานะครับและอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสนุกมากครับที่นี่โอเค โอ้ขอบคุณมากลูก